อยู่ไม่ได้มา มีแต่สไปเดอร์แมนกับพี่ที่ลงไป
อะไรอ่ะ พี่ภูเหรอ
บอกแล้วว่าเป็นสไปเดอร์แมนไม่ใช่พี่ภู พี่ภูติดงานด่วนอยู่ พี่ภูไม่สามารถมาได้
สวัสดีค่ะสไปเดอร์แมน
โอ้สไปเดอร์แมนพี่น้องไงมึงเนี่ย โอ้ย
สไปเดอร์แมน เฮ้ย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  สไปเดอร์แมน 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 เฮ้ฮัลโหล ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ขวัญใจเด็กหน่อยพี่น้องไงมึงเนี่ย โอ้
เราชื่อน้องพลอยค่ะ
เอาออกมาออกมา
พี่ภูติดธุระด่วนอยู่ไม่สามารถมาได้
สไปเดอร์แมน
แม่ดีใจจังเลยสไปเดอร์แมนที่มา
<laughs> ปุ่นสไปเดอร์แมน
อันนั้นพี่ภู
เออ มึงเนี่ย
สไปเดอร์แมนใช่ไหม
โอ้
รูปร่างแบบนี้เหมือนพี่ภูเลย ใครจับสไปเดอร์แมนได้ไหม
ปุ่น คือกับแก่เลย <laughs> เอาพี่น้องมึงเอาเด้อ มึงเนี่ย <laughs> เอาเต้นให้ดูดิเอาเต้นให้ดูเอาเต้นให้ดูดิ
สไปเดอร์แมนเลย
เต้นยังไงเต้นยังไงอ่ะสไปเดอร์แมนเต้นเป็นป่ะ
สไปเดอร์แมนมาจากประเทศ
โอ้ย มึงบออ่านรุด <laughs> เสียบผู้ดากมึง <laughs> โอ้ตายฮะนี่ โอ้เสียบดากเลยวะที่นี่โอ้ โดนเหล็กเสียบตูด
โอ้ my god สไปเดอร์แมนถูกทำร้าย
โอ้ my god คนวะ
ก่อนมากนะ
โอ้สไปเดอร์แมนมึงเนี่ย
สไปเดอร์แมนดัก
โอ้มีการมาจุ๊บด้วย
ขอจุ๊บสไปเดอร์แมนดีกว่า
เออ
บ่ได้
<laughs> โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอา
สไปเดอร์แมน
ไต่กำแพงเนี่ย <laughs> เอา
สรุป
โอ้ตายมาที่นี่ โอ้ยพี่น้องไงบ้างเนี่ย <laughs> มีแนวเห็ดแล้ว <laughs> หยอกเล็กน้อยวันนี้
ไปดูเลย
<laughs> เอามีการตามไปดูหน่อย โอ้ <laughs> เอาออกมานี่เร็วเร็วเร็ว ออกมาออกมาเดี๋ยวเหยียบตะปู เดี๋ยวสไปเดอร์แมนเหยียบตะปู
สไปเดอร์แมน ยิงใยมาจากประเทศอังกฤษเลยนะ
เอาเต้นเนี่ยเต้นเนี่ยเอาเต้นเนี่ยเต้นเนี่ย
สไปเดอร์แมนมาแป๊บเดียว
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เอาเต้นยังไงเต้นยังไง
สไปเดอร์แมนจับสไปเดอร์ไป
ไปทำอะไร
เอา
เอาไปกินเป็นอาหาร
<laughs> สไปเดอร์แมนเต้นเหมือนกล้องละเมอเลยเขาเต้นยังไงเต้นยังไงเอา เขาเต้นยังไงฮะสไปเดอร์แมนเขาเต้นยังไง <laughs> โอ้โห โอ้โห เอาไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเอาเต้นเต้นเต้น
กันเลย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา มึงไง หุ่นหุ่นหุ่นท่าไต่ตึกท่าไต่ตึก
ขอขี่หลังพี่สไปเดอร์แมนได้ไหม
โอ้ย
ถ้าอยากไปก็ไปขี่ดิ
มึงเอาพี่น้องเอ้ย
ขอขี่ได้ไหม
ขวัญใจเด็กๆครับขวัญใจเด็กๆ <laughs> ขวัญใจเด็กๆครับสไปเดอร์แมน โอ้ย
ไปบอกกันดีกว่า
เอาพี่น้องวันนี้
ไปบอกพี่อะไรอ่ะ
พี่ภู
เอาเต้นให้ดูดิเต้นให้ดูดิโอ้โหท่าเต้นดู
สไปเดอร์แมนจะกลับบ้าน
<laughs> สไปเดอร์แมนจะบุกรังแตนแล้วครับ <laughs> ว่ามันเหยียบน้ำแล้วบ่ นั่นสไปเดอร์แมนเหยียบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตายเลยบัดนี้ <laughs> เออ <laughs> อ้าวพี่น้องเลย มึงเอา <laughs> หลี่แล้ววะที่นี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปึ๊บ ห้วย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  โอ้โอ้โอ้ สไปเดอร์แมนมุดไปทุกที่สไปเดอร์แมนรักสัตว์ด้วย รักแมวด้วยสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบมากๆเลย
จับมือดิจับมือดิจับมือสไปเดอร์แมนดิขวัญใจเด็กๆ โอ้ สไปเดอร์แมนจะแปลงร่างแล้ว
เฮ้ย
ฮะ ฮะ
เอาแมวไปเลี้ยงไหม
เอาเต้นเต้นให้ดูดิสไปเดอร์แมนเต้นโชว์เด็กๆหน่อย เต้นเหมือนกล้องละเมอเขาเต้นยังไงเขาเต้นยังไง ฮะ <laughs> ฮะเขาเต้นยังไงท่าเต้นน่ะ ต้องโชว์สเต็ปการเต้นด้วยอ่ะ เออ โอ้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  มีการตบตูดด้วย โอ้พี่น้องไง
แข่งกันไหม
เออ มึงเนี่ยนะเปื้อนเบิดละมึงเนี่ยชุดเพิ่นนะ โอ้ยตายแล้วสไปเดอร์แมนน้ำไม่อาบ โอ
ไป้เดอร์แมนวิ่งแข่งกันไหม
ฮะ ฮะ อะไรเนี่ยฮะ มากอด
เหมือนที่ดูในหนังอันนั้นแหละ
ฮะ ฮะ
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนวิ่งแข่งกันไหม
อ่ะก่อนหน่อยก่อนหน่อยโอ้รักเด็กๆอ่ะไปรักเด็กๆสไปเดอร์แมนต้องรักเด็กครับถ้าไม่รักเด็กไม่ใช่สไปเดอร์แมนตัวจริง อ่ะ โอเคพี่น้องไว้สำเนียงเอา bye bye หน่อยเร็วเร็วจะปิดคลิปแล้วอ่ะฝากด้วยนะครับผม เอ็ด สายสวบ Channel ครับ ครับผม bye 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 เร็วๆ bye bye เร็วๆสไปเดอร์แมนอ่ะตามสไปเดอร์แมนเอาเร็วๆไปแล้วพี่น้องเอาสวัสดีครับผมครับครับครับ